สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยค่ะ มื้อนี้ทั้งช่องเฮา จะพามาตามตัวเลขแนวทางเด็ดๆ สูตรหวยลาวหวยฮานอย ของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะ สำหรับเลขของเซียนสมุทรสาครงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนเฮาก็แตกคักแตกแน่เนาะค่ะ สูตรหวยลาวเพิ่นก็ให้มาหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม 4004 ก็แตกจังๆเนาะค่ะแตกปังๆยกช่องเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเลขของเซียนเนาะค่ะ ที่ได้เอาตัวเลขของเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ ก็คงจะโชคหมาน ได้โชคได้ชัยไปตามๆกันเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามตัวเลขแนวทางกับเซียนใหม่เนาะค่ะ ว่าเซียนจะให้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแน่ในงวดนี้เนาะค่ะ สูตรของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นหวยไทยหรือหวย ลาวหวยฮานอยเนาะค่ะหวยต่างประเทศก็ดีเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาหน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เลขของเพิ่นก็แม่นอีหลีเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะ งวดนี้เนาะค่ะจะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะก่อนอื่นก็ไปรับชม งวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะว่าเลขของเซียน เข้า จังใดแน่เนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็ให้ FC แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขทุกตัวเนาะ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอเนาะค่ะก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอีหลีจังจัดเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบใดนั่นก็ให้ FC แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียนเนาะค่ะ ให้เซียน confirm ให้ในงวดนี้นะคะ เชิญไปรับชมรับฟังพร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็จะพามาเบิง ผลหวยลาวหวยฮานอยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคืองวดวันที่ 24 ตุลาคม 2565 เลขฮานอยเนาะค่ะเฉพาะกิจเนาะค่ะ เริ่มต้นที่ฮานอยเฉพาะกิจเนาะค่ะท่านผู้ชมที่จริงสูตรของเซียนเล่นได้ทุกน้อยทุกลาวในสูตรเดียวกัน เบิดมือเนาะค่ะเป็นสูตรที่เพิ่นคัดกรองออกมาแล้วเนาะค่ะแต่ว่าทั้งช่องเฮาจะยกตัวอย่างเริ่มต้นที่ฮานอยเฉพาะกิจเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เลขฮานอยเฉพาะกิจนะคะก็เริ่มต้นกับเข่าปังๆเลยนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครนะคะ94ที่เพิ่นจับคู่ให้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้มาหน่อยๆเน้นๆหาชุดหาหางเนาะค่ะ9449ก็มาตรงๆเนาะค่ะ สำหรับเซียนสมุทรสาครนะคะในวันที่24ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ มาจนฮอดน้อยวีนะคะ14นะคะ14เลขอะเพิ่นให้4กับ0นะคะกับ42ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะแต่เลขวิ่งเลขแล่นของเซียนกับมาคือเก่านะคะ มาจนฮอดลาวพัฒนานะคะ เลขเซียนก็แตกจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม แตกคักแตกแน่นะคะ0440นะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเพิ่นให้มาหน่อยๆเน้นๆนะคะ ผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ กะ งวดนี้นะคะเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขกับเซียนใหม่นะคะเพื่อจะได้โชคได้ลาภกับเซียนอีกนะคะ สูตรของเซียนเพิ่น คัดกรองออกมาแล้วน้อยคักน้อยแน่เนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็บ่ควรพลาดสำหรับคลิปนี้นะคะ และก็ ในงวดวันพุธนะคะที่26ตุลาคม2565นี้ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนั่น เดี๋ยวพา FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนพร้อมๆกันนะคะว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางตัวใดค่ะเชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาไปรับชมรับฟังจากปากของเซียนนะคะว่ามื้อนี้เซียนจะให้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนะคะค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะ วันนี้เรามีนัดลงหวยรายวันกันนะคะหวยลาวหวยฮานอยนะเซียนเนาะ
ครับผม
งวดวันพุธที่26ตุลาคม2565ค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมานะเซียนเนาะ
ครับ ครับผม
วันจันทร์ช่องเราแตกปังๆยกช่องเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะเซียนเนาะ ก็ดีใจกับ FC
เอาเลขวิ่งก่อนนะ
ค่ะ ดีใจกับ FC ที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนนะคะก็เข้าเรื่องเลยนะเซียนนะเอาเลขวิ่งก่อนเลยนะคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะได้ยินไหมคะเซียน
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ค่ะ สวัสดีค่ะเซียน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะเซียน
อ๋อครับครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ไปมือไปโดนปุ่ม <laughs> ปุ่มไมโครโฟนอะปิดเสียงค่ะ ขอโทษค่ะค่ะ
ว่าไม่
ค่ะวันนี้เรามีนัดลงหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันพุธที่26ตุลาคม2565นะคะเซียน
ครับครับครับ ครับผม
ค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะวันจันทร์ช่องเราแตกปังๆเลยเนาะเซียนสำหรับหวยลาวหวยฮานอยงวดที่ผ่านมาก็ได้โชคได้ลาภไปตามๆกันก็ดีใจกับ FC แฟนช่องทุกๆคนเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้เราก็มาตามแนวทางของเซียนสมุทรสาครต่อนะคะท่านผู้ชม ก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
ครับ ครับวิ่ง4 กับ 5
วันนี้วิ่ง4กับ5ค่ะ
ครับ จับคู่ก็มี 43
ค่ะเดี๋ยวนะ มี43ค่ะ
53
53ค่ะ
63
63ค่ะ
แล้วก็52
แล้วก็มี52
575
52แล้วก็75ใช่ไหมคะเซียน
ครับ
75ค่ะ
แล้ว 3 ตัว
ค่ะ
มี3 6 4
เดี๋ยวนะ3ตัวมี3 6 4ค่ะ
5 5 3
แล้วก็มี5 5 3ค่ะ
ครับ แล้วมี
2 ได้2ชุดแล้วค่ะ
3 6 3
แล้วก็มี3 6 3ค่ะ
ครับมีซ้ำนี่แหละ
ค่ะ64ตัดให้ FC เราด้วยไหมคะเซียน364ค่ะ
อ่าอ่า
ตัดให้
ใช่ตัดให้64นี่
ตัด64ด้วยนะคะเพราะว่าเซียนยังไม่ได้จับให้ค่ะเพราะว่าเซียนมาเน้นเลข3ตัวด้วยค่ะ
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่
ค่ะ ก็ของเซียนก็น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเซียนเนาะ ก็
ครับ
2ตัว3ตัวก็ชอบเท่ากันใช่ไหมคะ
ครับเท่ากัน
เพราะว่าอันนี้มันเป็นหวยสูตรนี้เป็นสูตรรวมเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
สูตรนี้เป็นสูตรที่คัดกรองออกมาแล้วว่าเข้าดีนะคะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนหน่อยนะคะ
ครับ
สำหรับสูตรลาวสูตรฮานอยงวดวันพุธที่26ตุลาคม2565ค่ะ สูตรของเซียนสมุทรสาคร ให้มาเลขวิ่ง2ตัวเน้นๆนะคะคือ4กับ5ค่ะ จับคู่
ครับ
มี43 53
ครับ ครับ
63
ครับ
แล้วก็52
ครับ
75แล้วก็ 64นะคะเซียน
ครับ ครับผม
แล้วก็เลข3ตัวที่เซียนให้3ชุด3หางนะคะคือ364 553แล้วก็
ครับ ครับ
363นะคะเซียน
ครับผม
ค่ะเลข6ก็ให้ FC เรากลับหัวไว้หน่อยเนาะเซียนเนาะเผื่อจะมาเป็นเลข9 นะคะ
ใช่ใช่ใช่
หน่อย
ครับ
ก็บ่อยครั้งที่เลขออกมากลับหัวเนาะเซียนเนาะเพราะว่าสูตรนี้เซียนก็ให้น้อยๆเน้นๆแล้วค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ก็งวดวันพุธที่26นี้ก็ขอให้เลขของเซียนเราแตกปังๆยกช่องให้ FC เรามีโชคมีลาภเหมือนเดิมเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเซียนมากๆนะคะที่มาแบ่งปัน ให้ FC แฟนช่องเราได้มีตัวเลขแนวทางดีๆค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครสูตรหวยลาวหวยฮานอยสูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเซียนก็ให้มาหน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ6ชุด6หางเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะขอให้ทุกท่านโชคๆหมานๆกันสุขูสุขคนเด้อค่ะขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ